ค่ะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะหวีก็สิย่างไกลบ่ได้หลายจ้าแล้วก็ หม้องนี้มันสิเป็นไม้จ้ะ เดี๋ยวสิมื่นสิเจ็บหนักกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าขาก็ยังบ่หายดีปานใดให้พี่น้อง ชมธรรมชาติ หมอกปกคลุมยามเช้าของประเทศสวีเดนตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งจ้า ฝั่งทางพุ่นเป็นเกาะจ้ะ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามเกาะไปเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้กะเรือแถวนี้กะไปหมดแล้วจ้าท่าเรือ กะมีแต่เรือหาปลาล่ะจ้ะ มีบ่หลาย ส่วนข้างบนนั่นก็เป็นบ้านที่ติดทะเลสาบอยู่เทิงเขาเนาะจ้ะเนาะ โขดหินฝั่งทางพูนที่เรือออกไปพุ่นกะ เป็นในเมืองจ้ะเป็นเมืองเล็กๆจ้ะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะนะจ๊ะตอนนี้หมอกกะปกคลุมจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นหมู่บ้าน เป็นบ้านเนาะจ้ะเนาะติดริมทะเลสาบงามหลายจ้า ส่วนตรงทางพูนที่มองบ่ค่อยเห็นเนาะถือกะหมอกปกคลุมอยู่จ้านั่นก็เป็นหมู่บ้านของเกาะฝั่งนู้นนะจ๊ะเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นสะพานตอนนี้กำลังซ่อมแซมอยู่จ้า สะพานให้รถวิ่งข้ามไปตรงเกาะฝั่งนู้น มีก็ต้องคอยระวังจ้ะเพราะว่ามื่นมากก็สิยากอีก <laughs> ความที่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นส่วนตัวกับมักจ้า ทะเลหมอกปกคลุม ส่วนมากสิบ่ค่อยได้ย่างลงมามื้อนี้ก็เลยว่าโอ๊ย ตัดสินใจลงมาให้พี่น้องได้ชมนำกันจ้ะสวยๆเนาะจ้ะเนาะ งามบ่จ้าพี่น้องจ้า หมอกยามเช้า หวีตื่นมาตอนตีห้านี่มืดสนิทเลยจ้ะมีแต่หมอกมองบ่เห็นหยังเลยหวีก็เลยคิดว่าอ่ะรอสักหน่อยหนึ่งตอนนี้แปดโมงครึ่งกับพ่อได้เห็นหมู่บ้าน ที่หมอกปกคลุมเนาะจ้ะก็สิมี วิว ให้เบิ่งแหน่จักหน่อยถ้ามีแต่หมอกหลายมันก็สิมองบ่เห็นหยังเลยจ้ะก็เลยย่างลงมาตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ กะ ให้เบิ่งพอสมควรเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ โอเคจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้กะ ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้เนาะจ้ะเนาะมื้อใดแดดดีก็คอยมาเบิ่งใหม่ว่ามันแตกต่างกันปานใดเวลาหมอกลงแล้วก็เวลาแดดออก ถ้าอยากเบิ่งบรรยากาศตอนสวยๆที่มีแดดก็ไปเบิ่งคลิปเก่าได้เด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นกระชังจ้ะกระชังที่ไปตกกุ้งมังกรนะจ๊ะเนาะเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วค่ะ หมดฤดูตกกุ้งมังกรแล้วก่อนสิกลับบ้านก็เลยเห็นแวะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิไปหวีก็ฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หวีได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของหวีเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะบ๊ายบาย